สวัสดีครับเศรษฐี Bitcoin ท่านนะครับ ข่าวกราฟ Bitcoin cryptocurrency ล่าสุดนะครับ วันนี้ เก้า เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ข่าวที่มีความโดดเด่นสุดก็เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยนะ ราคาพุ่งขึ้นแตะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ดอลลาร์ เป็นครั้งแรกในรอบ สาม สัปดาห์ครับ ก็เกือบเดือนเนาะที่ Bitcoin ฟื้นตัวทำ new high ได้นะครับ แตะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซึ่งบอกเลยว่านะ <laughs> นู่นแหละครับ ต้องผ่าน หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่านั่นแหละ volume ต้องมาครับ ถึงน่าสนใจนะครับ ก็ถ้าดู Wyckoff นะ อันนี้ก็เป็น Panic Sell นะครับ น่าจะสุดท้ายนะ น่าจะเป็น Panic Sell สุดท้ายละตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้มี สปริงครับ retest ได้ละ ข้ามได้ละ ถ้ามันจะไปต่อนะ อันนี้จะเป็นสปริงครับ หรือไม่ก็อาจจะ test อีกรอบหนึ่งหรือไปต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจแต่ว่าสำหรับผมนะ <coughs> ยังไม่มีนัยสำคัญครับสำหรับ Bitcoin ในวันนี้นะ ถึงแม้จะมีการบอกว่า Bitcoin แตะ หมื่นเจ็ดพัน ก็เฉยๆนะฮะ เอ่อ ข่าวอื่น Circle เผยรายงานใหม่เกือบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนสำรอง ยู เอส ดี ซี ถูกถือครองเป็นตั๋วเงินคลังสหรัฐนะครับ เออ อันนี้คืออะไรนะฮะ ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่มีอะไรสำคัญหรือเปล่านะครับ มันก็ไม่แน่ใจนะเอาอันนี้ครับว่า อาจจะเป็นแง่ดีเนาะ อาจจะเป็นแง่ดีว่า เออ ทางการน่าจะ เอ่อ ทางการน่าจะมีมุมมองที่ดีเกี่ยวกับ cryptocurrency นะประมาณนี้นะฮะ เอ่อ พอลโลแกน ยูทูบเบอร์ชื่อดังกล่าวว่าเกม เอ็น เอฟ ที เขานั้นไม่ใช่ scam ครับ แต่แค่พลาดจ้าง scam มาพัฒนาเกม พอลโลแกนนี่เขาก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะที่มีรายได้สูงมากเขาก็นั่นแหละครับ พยายามที่จะหาเงินจากต่อยอดเนาะ ต่อยอดไปขายพวกนี้ก็จัดว่าดีนะครับ ฉลาดดีนะ ราคาคริปโตขวัญใจสายเกมกาล่าพุ่งขึ้นกว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวครับ แต่เดี๋ยวดูครับกันนะวันนี้นะ ไปต่อไม่ได้เนาะ ราคาเหรียญโซลาน่าพุ่งขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ เจ้าหน้าที่รัฐยูทาห์นี่ผมมองมาจากสยามบล็อกเชนนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐยูทาห์พบเสาสัญญาณปริศนาจำนวนมากในภูเขาคาดอาจเกี่ยวข้องกับการขุดคริปโตนะครับ โอ้โห <laughs> นะฮะ คาร์ดาโนขยับขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ หลังตลาดมีแรงซื้อเพิ่มนะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ พยายามขอเงินคืนจากองค์กรการกุศลหลายล้านดอลลาร์ที่เคยบริจาคไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกราฟกันนะครับ ผมว่ากราฟวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวนะตลาด cryptocurrency นะครับ วันนี้เหรียญที่บวกแรงที่สุดนั้น เดี๋ยวผมเช็คหน่อยนะ มีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ดีๆก็คือตัวของ Solana ครับ แต่ดูนะ Solana S O L นะครับ Solana เอาเป็น ยู เอส ดี แล้วกันเนาะ นี่ครับ เป็นการฟื้นตัว อ่า นี่ครับ ถ้าดู Wyckoff นะ Sell off ครับ อันนี้จะมีการ นี่คือสปริงครับ พอมันจบแล้วเนาะ สปริงเนี่ยน่าจบละ สปริงปั๊บเนี่ย ดันขึ้นมาครับ Sign of Strength นะครับ เกิด Sign of Strength ละ เป็นสัญญาณของความแข็งแกร่งนะครับ สองแท่งนะครับ นะครับว่าตรงเนี้ย ตอนเทขาย volume ลดลงครับ แล้วตอนฟื้น volume ขึ้นมาครับเนี่ย Solana ผมว่านะ เริ่มเปิดโหมดเก็งกำไรแล้วครับ ต้องรอดูการย่อครับ แต่ยังไงนะ ถ้าย่อแล้ว ย่อได้ดีครับ ก็น่าจะ เออ เนี่ย Solana ครับ เปิดโหมด คือมันมีสัญญาณ Sign of Strength มาแล้วครับ ตรงนี้นะ เนี่ย นี่เป็น Panic Sell ครับ จุดสุดท้ายการลงนะ แล้วก็มีการดันกลับมาคืนมาได้นะ กรอบนี้เป็นกรอบสะสมเดิมครับ ซึ่งวันนี้เอาชนะได้แล้วครับนะฮะ โซลาคาคาดานาโซลาน่านะครับ อีกตัวหนึ่งคาดาโนที่บวกดีนะครับ เดี๋ยวนะ คาดาโน C A R D A คาดาโนนะครับ คาดาโน ยู เอส แล้วกันเนาะ ก็มีการฟื้นตัวที่ดีเช่นกันนะครับ แต่มันก็ยังคงไม่ชัดเจน เพราะว่าคุณดูเส้น สองร้อย วันอยู่ข้างบนเลยครับนะ การฟื้นแบบนี้ก็ยังไม่ใช่อะไรที่ ที่ดูดีเท่ากับ เท่ากับโซ โซลาน่านะ โซลาน่าดูดีกว่านะครับ สวยกว่านะฮะ เอ่อ Decentraland ครับ Decentraland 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 ยู เอส ยู เอส ดี แล้วกันเนาะ อ๋อ ชื่อเล่นชื่อมานะนะครับ Decentraland บวกวันนี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ยังเป็นอะไรที่ยังไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าจากเดิมนะ มันดิดขึ้นมาหาเส้นโซนเส้นห้าสิบวันแล้วก็ แล้วก็จะกลับตัวทำเป็นขาลงใหม่นะ ก็ยังไม่ชัดเจนต้องรอดูว่า ทะลุได้ย่อแล้วก็มันมีการยืนยันขาขึ้นได้นะ ซึ่งแต่ก่อนเคยทำได้ครั้งหนึ่งแต่ว่ามันก็โดนเทขายนั่นเองครับเนี่ย ทะลุได้แล้วก็ โดนปฏิเสธครับ ร่วงทำจุดต่ำสุดใหม่เลย ดังนั้นเนี่ย Decentraland หรือ Mana นี่ก็ยังยังยังไม่ได้ชัดเจนอะไรครับ ไม่สวยเท่าตัว Solana นะครับ เอ่อตัวที่บวกดีๆอีกมีอะไรเอ่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มี Hedera ล่ะ ตัวนี้แปลกๆ Hedera ไม่เคยเห็นมาก่อนเว้ย Hedera นะครับ ก็เป็นการฟื้น จากการ sell off เฉยๆนะครับ อี โอ เอส อี โอ เอส นี่ผมเคยหยอดหยอดเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เอ่อ นี่แล้วกันเนาะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอ๊ะแต่ว่า sell off ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ดันขึ้นมา ก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่า แนวต้านเดิมคือ ห้าสิบ วันกับมันก็ยัง เห็นไหมครับว่า ยังไม่ คือมันฟื้นไม่ได้จริงแต่ว่าต้องรอดูว่ามันจะไปสู่ มันจะทำตัวเหมือนเดิมหรือเปล่า คือขึ้นไป โซนใช้หน้าสิบวันแล้วโดนเทขายหรือเปล่าก็ยังไม่ ไม่น่าเชื่อถืออะไรครับ VeChain วี อี ซี VeChain ยู เอส ดี แล้วเนาะ ก็เป็นการฟื้นขึ้นมาจากก้นเฉยๆนะ โอ้ my god network โอ เอ็ม จี นะ โอ เอ็ม จี Network นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เออ ต่อมา เอ เอ็กซ์ ไอ อี เอ็กซ์ ซี อ่ะ ผมคงดูกราฟได้อย่างเดียวนะ เพราะว่าผมเองก็ไม่มีความรู้เรื่องราวของ เอ่อ เรื่องราวของ เอ้ย อะไรวะ เอ เอ็กซ์ เอส ยู เอส ดี ก็ใช่ดีว่า เอานี่ครับ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเนาะ สำหรับผมแล้วถ้าเป็นมุมมองนะ มันก็ยังคง เอ่อ ยังคงเป็นแค่การดันราคาจากก้นนั่นเองครับ มันยังไม่มีนัยสำคัญเรื่องราวของการยืนยันขาขึ้นอะไรก็ตามนะ เออ Binance ก็บอกดีนะ Binance บี เอ็น บี บี เอ็น บี ยู เอส ดี แล้วนะ Binance จัดว่า เออ <laughs> ไม่รู้ไง มันยังอยู่ในกรอบการสะสมอยู่นะ ซึ่งมันก็อะไรไม่รู้เนี่ย เอ่อ Litecoin อ่ะ Litecoin L I T E Litecoin ยู เอส ดี นะครับ นี่แล้วกัน เออ Litecoin กลับสวยกว่าชาวบ้านเว้ย Litecoin เนี่ย ผมว่ามันข้าม มันข้ามจากการที่เป็นขาลงเลยนะ เนี่ยครับ สัญญาณยืนยันอยู่ในคือการเกิด Golden Cross ครับ เส้น สองร้อย วันตัดกับเส้น ห้าสิบ วันได้ครับฮะอ่าผมว่าดีนะ แต่จุดซื้อเนี่ย คือถ้าถ้าดูอดีตมันนะครับ อดีตมันเนี่ยทรงมันจะเป็นการโดน มันขึ้นไปสักพักแล้วก็โดนเทขายโดนทุบลงครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าการซื้อแนว breakout กับตัวนี้ไม่น่าจะ work ครับ คุณต้องรอนะ ต้องรอ คุณต้องปรับ น่าจะลองปรับเส้นค่าเฉลี่ยดูครับ ว่ามันลงมาหาเส้นอะไรบ้างนะ แล้วก็ซื้อเมื่อราคาลงมาหาเส้นค่าเฉลี่ยนั้นจะดีกว่าผมว่านะ แต่ว่าถ้าจะให้เลือกนะ ตัวไหนที่มีศักยภาพในการขึ้นเนี่ย เกิดเทรนด์นั้นเนี่ย แอล เอส ดี ครับ Litecoin เนี่ยเกิดเทรนด์นะครับ Litecoin เกิดเทรนด์นะนะ เอ่อ อะไรอีกที่บวกดีๆ Dogecoin ไหม Dogecoin บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เท่าไหร่นะ เอ่อ Polygon นะ Polygon Polygon นะครับ Polygon ยู เอส ดอลลาร์แล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละแต่ละโบรกที่เขามีการซื้อขายให้ให้มีการซื้อเทรดตัวตัว cryptocurrency มันจะมันจะมีราคาเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าดูกราฟนี่ก็มันคล้ายกับ คุณว่าไหม มันคล้ายกับ Binance นะ โดนดันขึ้นและโดนเทขายแล้วก็กลับมาได้ จุดซื้อไม่รู้เหมือนกันครับ เป็นเป็นประมาณนี้ก็ทะลุได้ ไม่แน่ใจไม่สวยเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวฮะ มันเกิดเริ่มเกิดสัญญาณ Golden Cross แล้วครับ อาจจะเป็นจุดซื้อที่ดีก็ได้นะ อาจจะเปลี่ยนเทรนด์ก็ได้นะ อา Avalanche A V A L A N Avalanche กับ ยู เอส ดอลลาร์แล้วกันเนาะมีขายที่ Bittrex อะอะไร Bittrex ก็ยังคงเป็นแนวโน้ม ยังอยู่ในการสะสมช่วงล่างอยู่นะครับ สำหรับผมนะ ถ้าให้ดูจริงๆอ่ะถ้าตัวไหนที่มันมีแต้มต่อจริงผมว่าดูไอ้ตัวที่มันเกิด Golden Cross มีการเปลี่ยนเทรนด์แล้วจะดีกว่านะผมว่านะ Tezos ทำยัง เทเอ่อ Tezos Tezos ยู เอส ดอลลาร์เนาะ โฮโล อิโอตา พวกนี้คุ้นๆนะผมก็เห็นมันมีให้เทรดอยู่ที่ เอ่อให้เทรดอยู่ที่ etoro เหมือนกันนะนะฮะ ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับ กราฟ cryptocurrency กับ Bitcoin นะก็ ไฮไลท์สำคัญก็บอกว่า Bitcoin มันดีดขึ้นไปที่ หมื่นเจ็ดพัน เนาะแล้วก็ จะมี เหรียญที่มัน สวยๆนะคือ Solano ครับ Solano นี่สวย Solana นะ Solana บวกได้ดีมาแล้วก็ มีการเปลี่ยนเทรนด์ชัดเจนครับ อีกตัวหนึ่งอะไรนั่นแค่ผมจำไม่ได้แล้ว ก็เปลี่ยนเทรนด์สวยเหมือนกันนะครับ ขอตัวนี้นะครับ ขอให้ท่านร่ำรวยจากการเทรด cryptocurrency นะครับเจอกันหน้าสวัสดีครับ